ว่าโอวันนี้นะพี่น้องเอ๋ยจงอย่าละเลยพี่น้องทั่วถิ่นเสียงเครื่องขยายที่ท่านได้ยินเป็นงานกฐินของวัดบ้านเราถึงการ
งานบุญที่ยิ่งใหญ่หนึ่งปีมีครั้งเดียวขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับแรมหกค่ำเดือนสิบเอ็ดปีขานด้วยทางวัดภูเขาลำทังหมู่ที่สองตำบลทุ่งสังอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่มายาวนาน มีน้ำขังต้องยกระดับปรับปรุงพื้นที่กำลังสร้างกำแพงวัดทางด้านทิศตะวันออก กำลังพัฒนา ทางญาติโยมได้พร้อมใจกันจัดให้มีกฐินสามัคคี เพื่อหาทุนพัฒนาวัดต่อไป
จะต้องอาศัยซึ่งกำลังทรัพย์และตามอันดับคือกำลังปัญญา เข้ามาประกอบกับกำลังศรัทธาจึงจะเป็นบุญญาง กฐินทานการทอด
โดยมีพระพรเทพวิสโกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดภูเขาลำทัง พระวีรยุทธ์อธิวโร ร้อยตำรวจเอกภาคินนิเศษ เป็นรองประธาน นางวรรณาสุวรรณฤทธิ์ เป็นประธานองค์กฐิน กำหนดการมีดังนี้ วันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับแรมห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดปีขาน เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.สมโภชองค์กฐินณวัดภูเขาลำทังวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับแรมหกค่ำเดือนสิบเอ็ดปีขานเวลา ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ขบวนองค์กฐินเข้าสู่วัดภูเขาลำทัง เวลา สิบจุดสามศูนย์ น.ฉลององค์กฐินและบริวารกฐินทั้งหมด เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์และญาติโยมร่วมรับประทานอาหาร เวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.เริ่มพิธีการถวายองค์กฐิน อุทิศทาน แจ้งยอดรายรับกรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาทาน เป็นอันเสร็จพิธี
สิบนิ้ววันทาและมาบอกบุญเชิญนะคุณคุณ มารวมใจ ทำบุญสร้างวัดสละกันไป ไม่ใช่เรียรายแต่มาบอกบุญ
ขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมบุญในครั้งนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกป้องคุ้มครองท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานสมบูรณ์พูนผลเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติสำริดในสิ่งอันพึงประสงค์ทุกท่านทุกคนโดยทั่วกันเทอญ
ผมขอเชิญสาธุชนทุกทุกคน ที่เคร่งครัด เมื่อยามว่างร่วมสร้างวัด ไว้ต่างฉัตร คุ้มครองตน บ้านจะดี